คุณผู้ชมครับเริ่มต้นรายการวันนี้กันด้วยสถานการณ์ปัญหาอุบัติเหตุนะครับซึ่งถือว่าเป็นปัญหาหลักๆในการเสียชีวิตของคนไทยในแต่ละปีนะฮะซึ่งถ้าเรามาดูสถิติการเสียชีวิตบนท้องถนนเนี่ยก็พบว่าไทยนั้นติดอันดับด้วยนะครับก็คืออันดับเนี่ยมีอันดับครองแชมป์ครับการเสียชีวิตอันดับต้นๆของโลกเลยบนท้องถนนและในวันนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับก็ยังถือว่าเป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยแหละครับครบรอบ สี่ ปีการจากไปของคุณหมอกระต่ายนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เป็นการเสียชีวิตจากการที่คุณหมอนั้นเดินข้ามถนนครับแล้วก็ ทางม้าลายด้วยแล้วก็มีรถนั้นขับเข้ามาชนทำให้เกิดเหตุการณ์เสียชีวิตขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็มีความพยายามนะครับที่จะลดปัญหาอุบัติเหตุลดการใช้ความเร็วโดยเฉพาะคนที่กำลังข้ามทางม้าลายนะครับให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นผ่านมาแล้ว สี่ ปีครับเรื่องนี้คงต้องคุยกับคุณนิตยากิรติเสริมสินนะครับว่านโยบายต่างๆที่พยายามจะทำกันมาหรือแม้แต่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่มีนโยบายความปลอดภัยทางถนนเนี่ยถือว่าเรานี่ทำคืบหน้ามีความสำเร็จแล้วหรือยังฮะ
จริงๆนะคะคนเสียชีวิตนี่ลดลงแต่ความรุนแรงมันเพิ่มขึ้นแต่นักวิชาการด้านอุบัติเหตุบอกว่ามันไม่ได้ถึงเป้าบอกได้ว่ามันล้มเหลวถ้าเลือกตั้งครั้งนี้ไม่สนใจเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้ประชาชนยังสูญเสียต่อเนื่องอยู่ค่ะจริงๆแล้วแนวโน้มสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้คนไทยยังเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนต่อปีค่ะเหตุการณ์หมอกระต่ายก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ทำให้หลายคนเริ่มมาตระหนักเรื่องของการข้ามทางม้าลายและเป็นปัญหาเรื่องของทางเท้าที่ตอนนี้แม้ว่าจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกฎหมายแต่เรื่องนี้ก็ยังเป็นประเด็นใหญ่ที่คนยังไม่ได้ทำกันอย่างต่อเนื่องค่ะ มาดูในเรื่องของเอ่อวันนี้แม้ว่าจะเป็นวันครบรอบ สี่ ปีด้านคุณรัชนีสุภวัฒน์จริยากุลคุณแม่หมอกระต่ายประธานเครือข่ายพลังผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนบอกว่าอุบัติเหตุทางถนนไม่เพียงแต่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเท่านั้นแต่ผู้บาดเจ็บผู้พิการนะคะก็ยังเกิดขึ้นปีละเป็นแสนคนวันนี้ครบรอบ สี่ ปีการเสียชีวิตคุณหมอกระต่ายค่ะแม้ว่าจะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าก็ยังมีข้อมูลพบว่ายังมีคนฝ่าฝืนไฟสัญญาณข้ามทางม้าลายในกทมสูงถึงหลักแสนต่อเดือนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พบว่ามีเพียงร้อยละ สิบสาม เท่านั้นที่หยุดรถให้คนข้ามซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ซ้ำซากไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเรื่องการขับรถเร็วเรื่องของกฎหมายก็มีการกำหนดให้เป็นเรื่องปกติซึ่งอย่างนี้ยังไม่ได้มีการขับเคลื่อนเพื่อลดความสูญเสียจำนวนมากไปฟังเสียงกันค่ะ
เราอยากได้รัฐบาลที่ประกาศเจตนา เจตจำนงมุ่งมั่นลดอุบัติเหตุทางถนนเป็นวาระสำคัญเร่งด่วนค่ะ นโยบายอื่นๆนะคะที่สวนทางกับความปลอดภัยเนี่ย จะต้องพิจารณากันใหม่ค่ะเช่น เรื่องของสุรากัญชาที่ทุกวันนี้เกือบจะเสรีค่ะ สถานบันเทิงที่เปิดเกือบโต้รุ่งอย่างเงี้ยค่ะ การ ความเร็วในเขตเมืองที่ยังอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางจุดเนี่ยควรจะปรับลดให้ให้ให้มีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยกระดับหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งหมดให้บูรณาการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะมีองค์กรเยอะแยะมากที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางถนนค่ะ โดยเฉพาะ หน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายจะหย่อนยานไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมี สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่ หยุดให้คนข้ามค่ะ ซึ่งอันเนี้ย ขัดกับหลักสากลทั่วๆไปค่ะ เพราะเขายังให้ความที่อื่นเนี่ยยังให้ความสำคัญกับ คนเดินเท้าเนี่ยเป็นอันดับแรก แต่สำหรับคนไทยเนี่ย ก็เปรียบเหมือนคนเป็นรถคันหนึ่งอะค่ะ ใคร ใครจะไปก็ต้องดูเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมคะการสูญเสียนะคะที่มีการบาดมีการตายและการบาดเจ็บโดยเฉพาะสถิตินะคะบนทางม้าลายค่ะจะพบว่าแนวโน้มตอนนี้นะคะจะพบว่านะคะมีอัตราการสูญเสียสูงถึงนะคะห้าร้อยคนต่อปีค่ะอัตราการเสียชีวิตสูงถึงร้อยละห้าสิบห้าถือว่าเป็นปัญหาทางการแพทย์ส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะเฉพาะกทมมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสูงถึงปีละ แปดร้อยถึงเก้าร้อย คนในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตจากการเดินเท้าสูงมากขณะที่มูลนิธิไทยโรดระบุพฤติกรรมการใช้ทางม้าลายในเขตกทมพบความเร็วเฉลี่ยมากกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนถึงทางม้าลายนะคะคุณผู้ชมคะจากปัจจัยนี้นะคะก่อนหน้านี้ก็มีงานสัมมนาค่ะที่เกิดขึ้นในการฟังเสียงพรรคประชาชนหลายพรรคเหมือนกันนะคะที่ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่หลายคนก็คาดหวังนักวิชาการด้านอุบัติเหตุทางถนนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดร.สุเมธองค์กิติกุลผู้อำนวยการวิจัยด้านนโยบายและขนส่งและโลจิสติกส์ ที ดี อาร์ ไอ เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่าอุบัติอุบัติเหตุทางถนนไม่ได้พรากแค่ชีวิตแต่เกิดเรื่องของการกัดกินเศรษฐกิจไทยอย่างมหาศาลมูลค่าความเสียหายเฉลี่ยสูงถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือคิดเป็นเม็ดเงินกว่า ห้าจุดเก้า แสนล้านบาทต่อปียอดผู้เสียชีวิตแต่ละปีสูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนต่อปีนี่เป็นสัญญาณเตือนนะคะที่ถือว่าไทยนั้นจะต้องลดให้ได้แล้วให้เหลือ สิบสอง ต่อแสนประชากรอีกประเด็นหนึ่งนะคะทางด้านของนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางถนนองค์การอนามัยโลกก็ระบุว่าสาเหตุสำคัญตอนนี้รัฐบาลไม่ได้ยกปัญหาเรื่องอุบัติเหตุทางถนนเป็นปัญหาในระดับต้นๆที่ต้องแก้ไข เมื่อองค์กรนำไม่เข้มแข็งจากนโยบายสู่การปฏิบัติยังอ่อนแออยู่ขณะที่มาตรการที่ออกมานะคะก็สวนทางกับความปลอดภัยทางถนนอย่างเช่นสุราเสรีกัญชาการเปิดผับตีสี่ขยายเวลาจำหน่ายสุราหรือแม้แต่การเพิ่มความเร็วซึ่งจริงๆแล้วความเร็วในเขตเมืองต้องอยู่ที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ระเบียบทุกอย่างมาดูสวนทางไปหมดค่ะจากปัญหานี้นะคะจะพบว่าการเลือกตั้งครั้งนี้หลายคนนะคะก็มองว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไขเร่งด่วนและเป็นวาระชาติลองมาดูแต่ละพรรคกันค่ะว่าเขามีทิศทางในการแก้ปัญหาอุบัติเหตุทางถนนอย่างไรมาดูพรรคแรกกันเลยค่ะพรรคแรกก็คือภูมิใจไทยนะคะจะพบว่าตอนนี้นะคะภูมิใจไทยนั้นก็จะทำในระบบแบบ single command นะคะ single command ในลักษณะนี้นะคะก็จะผลักดันให้มีผู้บัญชาการเดียวการจัดระเบียบไรเดอร์การส่งเสริม อี วี นะคะหรือแม้แต่การสานต่อกลไกของรัฐพรรคต่อมาคือพรรคเพื่อไทยค่ะเป็นการตั้งเป้าหมายนะคะอุบัติเหตุเป็นศูนย์นะคะต่อมาก็คือรถสาธารณะยี่สิบบาทตลอดสายรวมถึงการพัฒนาระบบรางทั่วประเทศอีกด้วยนะคะต่อมามาดูพรรคประชาชนกันบ้างค่ะตั้งเป้าลดการตาย ห้าพัน คนนะคะใน สี่ ปีรวมถึงการผลักดันพรบถนนแก้ไขปัญหาเชิงระบบเชิงโครงสร้างแก้ไขจุดเสี่ยง หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะในร้อยวันเลยส่วนพรรคประชาธิปัตย์นะคะมีการจัดการรถโรงเรียนปลอดภัยนะคะซึ่งเป็นนโยบายที่จะสนับสนุนรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายด้วยเทคโนโลยีและการเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะพรรคที่หลายพรรคนั้นก็มาร่วมพูดกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะดิฉันต้องบอกคุณรุ่งโรจน์นะคะว่าแม้วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ครบรอบสี่ปีคุณหมอกระต่ายแต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากให้ประชาชนรับทราบก็คือว่าบ้านเราเนี่ยเวลาข้ามทางม้าลายเนี่ยมักจะสวนทางกับต่างประเทศเพราะว่า
ครับ
ต่างประเทศนั้นนะเขามักจะชะลอตั้งแต่ต้นๆยังไม่ถึงทางม้าลายแต่ประเทศไทยเนี่ยเหมือนยิ่งเร่งเครื่องฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะ
ครับทีนี้ถ้าเราดูจากนโยบายแล้วเนี่ยฮะในแต่ละพรรคเนี่ยดูเหมือนจะตั้งไว้กลมๆใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าจะต้องลดอุบัติเหตุภายในปีไหนหรือแม้กระทั่งจะต้องลดจำนวนผู้เสียชีวิตลงให้ได้จำนวนกี่คนแต่จริงๆแล้วในมุมมองของภาคนักวิชาการที่ทำงานเรื่องนี้ฮะมันจะต้องลงรายละเอียดในนโยบายถึงขั้นไหนเพื่อที่จะทำให้การปฏิบัติมันเกิดขึ้นได้จริงฮะ
การทำเรื่องนี้ต้องทำควบคู่กันคนรถถนนทำควบคู่กันนะคะและเป้าหมายที่เราจะต้องทำต่อคือ สิบสอง ต่อแสนประชากรคือลดให้ได้จากแสนเจ็ดเนี่ย
อืม
ห้าพัน คนต่อปีอย่างน้อยๆมันก็ลดความสูญเสียได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณนิตยามากนะครับ
ค่ะ